กำจัดเหนียงหน้าเรียวเป๊ะ มุมไหนก็สวยแล้วก็หาแผลไม่เจอนะคะ ต้องที่โรงพยาบาล W ค่ะ ปัญหาของแม่ก็คือก็ไปดึงแก้มดึงให้หน้าตึงขึ้น แต่ปรากฏว่าดึงนิดเดียวจริงๆอะค่ะ มันก็กลายเป็นว่าที่ดึงไว้เนี่ยมันยานออกมาหมดเลย แล้วที่สำคัญคือมีคีรอยด์ประมาณครึ่งนิ้วก้อยได้ขึ้นอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงคอของแม่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันตามอายุ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมากกว่าอายุก็คือเป็นเหนียงยานเป็นก้อนเลย เป็นชั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ตาตก แล้วเราก็อยากไปทำศัลยกรรมให้มันดีขึ้น มันกลับกลายเป็นพังผืดขึ้นมาค่ะ แล้วครั้งที่สองก็มีความรู้สึกว่าใต้ตาเราเนี่ยตามอายุอ่ะมันก็โบใช่ไหมคะ มันก็เหมือนกับว่าคนตาไม่เต็มเราก็อยากให้สวยๆอ่ะเราก็เลยฉีดสารบางอย่างเข้าไปเป็นสารเหลว ผลที่ออกมาเป็นก้อน แล้วก็เป็นติดตรงขอบแบบนี้ค่ะ คนเราพอมีอายุแล้วมันก็จะมีถุงใต้ตาใช่ไหมคะ แต่ถุงใต้ตาของเรานี่มันกลายเป็นแบบมีขอบแล้วแข็งๆ มันก็เลยทำให้ไม่สวย ทั้งหมดนี้คือปัญหาของแม่ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากแก้ไขกับหน้า คุณหมอว่าเดี๋ยวจัดการให้ ปรากฏว่าคุณหมอตัดวันแรกที่เปิดออกมานะคะ คอเนี่ยกลมเกลี้ยงเลย โอ้พระเจ้าคุณหมอทำได้ไงคะเนี่ย พอมาที่ W แล้วคีลอยด์เกือบเท่านิ้วหายไปเลยค่ะ อัศจรรย์ไหมคะ คุณหมอเก่งจริง ไม่เป็นอุปสรรคในการทำงาน ไม่เป็นอุปสรรคในการถ่ายละครนะคะ บอกได้เลย หน้าเราจะสวยแบบพอดีพอดี ทุกอย่างแบบ perfect ค่ะ ต้องบอกเลย ตอนนี้สามปีแล้วหน้าไม่ตกเลย เพราะว่าที่นี่เย็บถึงชั้น SMAS สามสี่ชั้นลึกๆนั่นแหละค่ะ แล้วก็หน้าตึงแล้วเนี่ย แล้วคอจะเหี่ยวได้ยังไงล่ะคะ หน้าตึงคอก็ต้องตึง ไม่ว่าด้านข้างหรือด้านไหนก็ตาม หายหมด เก็บให้ตึงนะคะ ต้องมาที่โรงพยาบาลศัลยกรรม W เท่านั้นนะคะ ตึงเป๊ะค่ะ